เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
เรา อาจจะแยกกันอยู่ ไม่นอนด้วยกันทุกคืนทุกวันยังคู่ใคร อย่างน้อย มีเธอที่เข้าใจแม้จะไม่มีผู้ใดเข้าใจความรักนี้
คงมีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาว ที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร
พบกับอีกครั้งครับทุกคนครับ เราขออนุญาตคุยกับผู้กำกับของเราก่อนนะครับพี่เอสกมกิจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอสครับอนงค์เนี่ยมันเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรพี่มันเป็นหนังผีหรือว่าหนังโรแมนติกน่ารักยังไงเล่าให้เราฟังหน่อย
อนงค์เป็นหนัง romantic comedy ที่มีผี
ครับ
แต่ไม่ใช่หนังผี
เออ
เพราะว่าถ้าพูดว่าหนังผีเนี่ยมันจะดูน่ากลัว แต่เท่าที่ทุกคนเห็นในตัวอย่าง มันมีน่ากลัวบ้างไหม
ไม่มีมีแต่น่ารัก
เพราะว่าบ้านนี้ผีน่ารัก เพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นหนัง romantic comedy ที่มีผีดีกว่า
ครับครับ romantic comedy ที่มีผีนะครับ
ใช่
ทีนี้คุยกับนางเอกคนสวยของเราบ้างนะครับ คุณโบเมลดาทางนี้ทางนี้
ค่ะ
อันนั้นผีในบ้าน
ไม่ความจริงได้เล่นเป็นนางเอกแต่วันนั้นเจ็บขา
อ๋อเจ็บขาเหรออ๋อไม่งั้นนี่ไม่ใช่โบนะคุยกับโบก่อนนะอ่าโบรับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นอนงค์ค่ะเป็นเป็นผีสาวที่ค่อนข้างสวยมากๆในเรื่องนะคะ
อ่า สวยไหมครับพวกเราครับ อ่า
จริง ขอบคุณค่ะ
การทำงานกับพี่เอสเป็นอย่างไรบ้างครับ
ดีค่ะ ดีค่ะ ก็พี่พี่เอสเป็นผู้กำกับที่ใจดี แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเอ่อจินตนาการค่อนข้างสูงมากๆ เพราะว่าเวลากำกับแกก็จะหลับตาแล้วก็คำทางเรียง ไปเรื่อยสักพักแล้วก็โอเคผ่าน
อ่าอารมณ์เหมือนเข้าฌาน
ใช่แต่ cut ช้ามากเพราะเขารู้สึกว่าผีมันน่ารัก
อ่า
ย้ำอีกทีนะคะ ผีน่ารักมากไม่ใช่แค่ผีอนงค์นะคะ ผีทองหยิบกับผีทองก้อนก็น่ารักมาก
เออ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้คุยกับผีทองหยิบและผีทองก้อนกันนะครับแล้วความยากง่ายในการรับบทอนงค์เป็นอย่างไรบ้างครับคุณโบครับ
ค่ะ จริงๆไม่ยากค่ะ เพราะว่าอนงค์กับโบอะ character ค่อนข้างตรงกันมากๆ เพราะว่าอนงค์อะเรียบร้อยโบก็เรียบร้อยแล้วพี่ทำหน้าแปลกๆ
เห็นด้วยไง
เห็นด้วยใช่ไหมคะโอเค ใช่ ตรง character มากพี่เก่งมากๆเลยเลือกเลือกนักแสดงได้ตรง character มากๆเลยค่ะ
โอเคนะครับ ไม่ได้ยากสำหรับโบเท่าไหร่กับบทบาทนี้
ถ้าเอาตรงๆเลย ยากมาก
อืม
เพราะว่าเป็นผี ที่เขาย้อนไปในยุครหกใช่ไหมคะรหกแล้วก็ character เขาเนี่ยจะเป็นผีโบราณแต่มี mindset ที่ไม่โบราณ อืมก็ก็เลยแบบว่าจะเล่นยังไงให้มันดูมีความพอดีแล้วก็น่ารักอยู่ในตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเป็นผีในยุคโบราณแต่ความคิดอาจจะสมัยใหม่นิดนึง
อืม ใช
ใช่เป็
่
อืม
นสาวเปรี้ยวในยุคนั้น
อ่าน่าสนใจน่าสนใจนะครับทีนี้มาคุยกับพระเอกของเราบ้างครับคุณจีครับ
ใช่ใช่
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดี
ยังไม่ได้
อ่
ครับ
ยังไม่ได้ตอบอะไรเลย
า ครับ
ยังไม่ได้ตอบเลย
ยังไม่ได้ตอบเลยซึ่งเขามาซ้อมกรี๊ดคุณตั้งแต่บ่ายสองนะ น่ารักมากๆ เอฟ ซี คุณนะคุณจี
สุดที่รักของผมเองฮะ
นี่ จีรับบทเป็นใครครับ
ผมรับบทเป็นโจฮะถ้าให้พูดอย่างมีความรู้หน่อยก็คือเป็น
ฮะ
entrepreneur เป็นเจ้าของธุรกิจ
อ่า
ครับผมแต่ให้พูดแบบธรรมดาก็ ไม่มีงานทำ
อ๋อ
ต้องเปิดบ้านผีสิง
อ่า
ติดหนี้
แต่พูดแบบเป็นทางการคือ entrepreneur
entrepreneur
entrepreneur นะครับบทบาท character ยากง่ายอย่างไรครับจี
คือมันเหมือนจะง่ายพี่แต่ว่าจริงๆแล้วมัน มัน คือพอมันมีอิสระมากอะเราไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกครั้งที่เวลาออกกองอะผมก็จะถามพี่เอสตลอดว่าเฮ้ยพี่โอเคป่ะครับได้ปะเนี่ยโอเคดีพอยังเพชรก็จะตอบเสมอว่า
ว่า
แล้วแต่มึง เอาแล้วดีหรือเปล่าเนี่ยอะไร
<laughs> เออเหมือนให้อิสระเราตีความกันเองนะครับทำงานกับโบเป็นอย่างไรบ้างครับจีครับ
ใช่ครับ ใช่ อ๋อนี่เป็น best bro ครับเป็นเป็น partner ที่ดีที่สุดเลยก็ไม่คิดว่าจะมีอนงค์ที่ดีกว่านี้แล้วก็ขอบคุณโบมากๆครับผม
นี่นะครับโรแมนติกขนาดไหนเดี๋ยวดูในโรงได้
ใช่เลย
ถามพี่เอสแบบนี้ครับเขามีคำโปรยว่า โบเป็นผีจีเป็นคนทำไมต้องเป็นคู่พระคู่นางคู่นี้อะพี่
จริงๆแล้ว คือผมก็คัดเลือกมามาตาม character ในบทนะ
ครับ
เราก็ไม่รู้หรอกว่าพอเลือกมาตาม character แล้วเนี่ยพอเขาสองคนมาเล่นด้วยกันเนี่ย
อืม
มันจะเคมีดีไหมเข้าขากันไหมผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องบุญกรรม
ทำร่วมกันมาจากชาติปางก่อน
ใช่บุญกรรมของเราสามคนคือบางคนหล่อบางคนสวยบางคนเล่นดีมาเล่นด้วยกันอาจจะไม่เข้าก็ได้
อืมเคมีไม่ได้
แต่ ใช่แล้วก็มาปุ๊บแล้วก็เรามาเวิร์กช็อปให้ acting coach ดูแลแล้วก็ออกมาแล้วเป็นที่พอใจสำหรับผมมาก
ครับ อืมนะครับซึ่งดูใน teaser ก็รู้แล้วว่าพวกเขาน่ารักกันมากๆเดี๋ยวไปดูเต็มๆในโรงเนาะทีนี้ข้ามไปฝั่งนู้นครับสุดหล่อของเรา ธามไท
ไอ้ธามไท เสียงกรี๊ดดังเท่าจีเลย
โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลย
เล่นเป็นใครธามไทบอกที
เอ่อเล่นเป็นกล้องครับ
กล้อง
ใช่เป็นกล้องอะไรไม่ใช่ไม่กล้องอะไรเขาไม่ได้มาเป็นเป็นกล้องครับเป็นเอ่อเหมือนหัวโจกเป็นเด็กแว้นอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่
แล้ว character นี้มันยากสำหรับคุณอย่างไรบ้างครับธามไท
เอ่ออย่างแรกที่ยากเลยคือขี่มอไซค์ฮะ
เออขี่
เด็กแว้นต้องมาคู่กับมอไซค์ครับผมขี่ไม่เป็นนะ
ธามไทขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
ตอนนี้เป็นแล้ว
อ่าก็ต้องซ้อมเวิร์กช็อปละฮะอืม
ใช่ฮะเหมือนพี่เอสแกล้งเลยให้ขี่มอไซค์อยู่นั่นน่ะ
อ่า
ขี่ไม่เป็นก็ขี่อยู่นั่นใช่
ครับผมเป็นเหมือนเด็กเด็กเด็กแว้น
ใช่ครับ
ไปเข้าในบ้านผีสิงใช่ไหมฮะ
อืมฮะ
ถามแทนแฟนๆเลยมีถอดเสื้อไหมในเรื่องอ่ะ
เฮ้ย ไม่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 เพราะว่า
ไม่มีเหรอ
ช่วงต้องแบ่งเวลาครับระหว่างอ่านบทกับโยก
อ่า โอเคเดี๋ยวไปดูในภาพยนตร์ได้ว่าโยกมากโยกน้อยขนาดไหนนะครับทีนี้ไปถึงผีบ้านผีเรือน ชื่ออะไรบ้างนะ
ไอ้ไอ้แจ็คยังเดินมาถามอยู่เลยว่าผมชื่ออะไรในเรื่องอ่ะ
ครับ
ทองทองอะไรนะฮะ
ทองก้อนกับทองหยิบครับ
เขาบอก
ทองก้อนทองหยิบ
ใช่ครับผม
ใช่
แจ็คกับมอนสเตอร์ฝน
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่ทำการแสดงร่วมกันไหม
ดิฉันฉันดิฉันครั้งแรก
ครับครั้งแรกเหมือนกันครับที่เคยเล่นด้วยกันแต่ผมกับเอสคมกิจเนี่ยคือเข้าวงการด้วยกันมาก่อนตอนแฟนฉัน
เด็กปั้นเด็กปั้น
แจ็คอันนี้พี่เอสนะเรียกเอสแล้วเหรอเรียกเอสแล้ว
อะไรนะ คือเราเข้าวงการตั้งแต่แฟนฉันนะครับ
ครับ
แล้วทุกครั้งเวลาเอสเอาผมเล่นเนี่ยหนังจะร้อยล้านทุกเรื่องเลย
อ๋อ
ก็เลยเอาโอเคโอเคก็มาให้ให้คุณเอสเขาครับ
นำโชค
ขอเป็นบุญคุณของเรา
เป็นตัวเงินตัวทองให้กับคุณเอสครับ
<laughs> ตัวนำโชคกันละกันตัวนำโชคแจ็คครับรับบทบาทเป็นผี
นำโชคครับผม ครับผม
มันมันมัน character เป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
มันเป็นผีที่ต้องบอกว่า เราไม่เคยเล่นอะไรที่มันยากแบบนี้มาก่อนเลย
อืม
เพราะว่าในเรื่องเนี่ยเราจะ พูดแค่ว่าแฮ่
ทั้งเรื่อง
ทั้งเรื่องอ่านบทไอ้เหี้ยเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงกูวะเนี่ย ตอนแรกที่ว่าบทไม่มีพูดเลยอ่ะ
อ่า อืม
เราก็เอ้ยเอาดิคุ้มดิค่าตัวคุ้มแล้วตอนนี้เขาต่อราคามาก็เอางั้นเห็นแค่หัวกูแล้วกัน แต่พี่เอสเขาก็เลยน่ารักบอกอ่ะเอาตัวมาด้วยเพราะตอนแรกก็จะเอาแค่หัวครับ
อ่า
ผีผีมีแต่หัวเลยนะนะ
อืม
ผีมีแต่หัว ผีมีแต่หัว ธามไทเล่นมุกผีมีแต่หัว
ในเรื่องในเรื่องเป็นแบบนั้นนะ
แต่แต่ว่าเป็นเป็นผีหัวขาดไง
ผีหัวขาด
ผีก็มีแต่หัวจริงๆอ่า
ใช่ใช่ใช่แล้วอ้วนขึ้นด้วยตอนแรกใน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 ถ่ายพีเอสอ่ะก็คือยังยังผอมอยู่ตอนนั้นนะครับก็เลยแบบตอนนี้กินเยอะครับก็เลยน้ำหนักขึ้นครับผม
ครับ อ่า อ่า
แต่แต่ถือว่าอ่าแฟนคลับผมเนี่ยน่าจะเป็นพวกแนว ซี จี น่าจะชอบ
แนวไหนนะ
เพราะว่าเพราะว่า
มันเอฟเฟกต์มันเยอะครับ
อ๋อใช้ซี
ใช่ใช่ใช่
จี ช่วยเพราะว่าอ้วนขึ้น
ใช่ถ้า ใช่ถ้าแฟนคลับ ซี จี เนี่ยเอ้ยไอ้แจ็คแม่งใช้ได้เว้ย
อ่า
เพราะว่ามันมันมีมันมีหลายหลาย take ครับผม
ครับผมแต่ว่าเอาจริงๆเรื่องจริงมันมีหัวจำลองของคุณอยู่ในบ้านผีสิงจริงๆเหมือนมาก
ใช่ใช่ใช่
น่ากลัวมากๆ
เขาหล่อหัวมาคุณเอสก็หล่อแบบว่าให้เตรียมตัวก่อนเลยอะไรนะโฟอีฟขึ้นกี่โมงแป๊บเดียวพี่
ใจเย็นๆใจเย็นๆครับ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นแป๊บเดียวพี่
อย่าเพิ่งใจเย็นๆ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
รอแป๊บได้ยินเลยเมื่อกี้ไอ้อ้วนมึงพูดอะไรเยอะโฟอีฟขึ้นกี่โมง
ให้ตอบก่อน
แป๊บเดียวพี่แป๊บเดียว เอาเลยเลยเลยฝนเลย
เออพี่ฝนมอนสเตอร์ฝน
อ่าใช่ค่ะ
นี่เป็นการแสดงครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะเพราะว่าเคยบอกกับพี่เอสไปว่าอยากเล่นหนัง แต่ว่าได้เล่นหนังผี
หนังผีหนังผี
อ่ามามา
ไม่รู้ว่าเขาได้ยินยังไง
ขอบคุณที่เมื่อสักครู่ดูดเสียงเอง
ใช่แต่ก็เลยมาเล่นนะคะ เป็นทองหยิบนะคะ เป็นผีแบบไส้แตกแต่ต้องไปดูว่าทำไมเราถึงไส้แตกเออ
ครับ อืมทำงานกับแจ็คเป็นไงบ้าง
แล้วก็ ก็อีแจ็คก็บ่นจัง อีแจ็คด่าทีมงานยับอ่ะ
อืม
เพราะว่าเรามีความตั้งใจแล้วก็ผมเนี่ยจะมีจะมีแบบไอ้ ซี จี ที่ตรงนี้ไงต้องมีป้ายป้ายเลือดนิดนึงอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็ขอพี่เอสไปนวดเขาบอกยาเลยเดี๋ยวคนจำได้ <laughs> เลย save ก่อน
ไม่แต่ว่ามันตลกนะเพราะว่าไอ้แจ็คนี่คือทำไงแจ็คนี่คือแจ็คนี่ทุ่มทุนทุ่มทุนมากนะเพราะว่าตอนไปเอ่อทำธุรกรรมเกี่ยวกับพวกแบบธนาคาร
ครับพี่
แจ็คแต่งหน้าผีเป็นธนาคารนะคะ
ทำไมแต่งหน้าผีไปด้วยอ่ะ
คือเราเราเหมือนกับว่าอ่าเราเพื่อจะมาทำงานต่ออะไรเงี้ยครับผมใช่ใช่ใช่เพราะว่า
อ๋อก็คือโดดกองไปธนาคาร
ตั้งใจมากตั้งใจมาก
ตั้งใจมากๆคือแบบว่าพี่เอสบอกว่าเอ้ยวันนี้มึงต้องมาถ่ายนะผมอยู่อังกฤษอ่ะผมต้องมาแค่วันเดียวไปอังกฤษวันเดียว
ก่อน
เออ
แล้วก็มาถ่ายพี่เอส
แต่พูดคำว่า
แฮ่ บินกลับมาเพื่อแฮ่
อ่ะเห็นไหมล่ะว่า
แต่เล่นยากแต่เล่นยากผมบอกเลย
แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าหนังมันสนุกแน่นอนอ่าตลกแน่
อ่า นี่ขนาดเมาส์กันยังสนุกขนาดนี้เดี๋ยวไปดูผีสองตน
ครับผม
ในภาพยนตร์นะครับ พี เอส ครับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นเหมือนกับว่าบรรยากาศผีๆมีเรื่องลี้ลับไหมในกองถ่าย
เอ่อ ผมไม่เจอนะแต่อาจจะมีคนเจอแต่แต่แต่จริงๆแล้วเกิดอุบัติเหตุหลายอย่างพยายามก็เลยไปไหว้ไหว้ท่านทุกครั้งที่ไปถ่ายอะไรเงี้ย
เอ้ย ครับ อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเห็นเป็นตัวตัวไม่เห็น
ครับอ่าก็คือเหมือนกับว่ามีอาจจะมีอุบัติเหตุเจ็บกันบ้างเล็กน้อยอะไรแบบนี้นะครับ โบกับจีมีซีนไหนไหมที่แบบ เอฟ ซี ห้ามพลาดเลยเข้าไปดูในโรงนี่ต้องจับตาดูบอกเราที
ถ้าใน part หนูนะ หนูว่าเป็น part ที่พี่จีถอดเสื้อค่ะ
โอ้ย
ใช่ไหมเนาะเออ เป็นหนูหนูก็ไม่พลาดหนูจะ ตั้งใจดูสุดๆไม่
แจ็คมีอะไรพูดป่ะฮะแจ็คคุณมีอะไรพูดป่ะฮะ
ทำไมคะ
ไอในเรื่องกูก็ถอด
ไม่เห็นมีใครกรี๊ดเลย
ไม่แต่เราเป็นเป็นแบบเป็นเป็นญาติกันในเรื่องไง เราก็จะแบบไม่
เออ
เฉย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 
ว้าวใช่ไม่ว้าว แต่พอคนเข้ามาใหม่ เป็นไอ้ขาวคนนี้มาเข้ามาใหม่ ว้าว
จีจี
อ่า
จริงใช่ไหมคะ
หัวนมใช่ครับ เป็นผู้ชายมีเสน่ห์มาก
ทำไมฮะ
ถอดเสื้อซิกแพคแน่นแล้วหัวนมชมพูแล้วชอบมาก
อ้าวแต่เราเห็นใน teaser มันก็แบบนั้นนะและกำยำ
ใช่
ใช
มากกำยำมากนะครับ
่ ค่ะอัน
เออจีน่ะมีมีซีนไหนที่พลาดไม่ได้ไหม
คือถ้าตอบทุกซีนจะ cliché ไปป่ะครับ
นี่อ่าก็
คือมันคือผมอะอยู่กับตัวละครเนี้ยแบบทุก cut ทุกซีนทั้งเรื่องอะแล้วผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการแสดง
ครับ
ผมรู้สึกว่าผมคือโจที่ใช้ชีวิตไปวันๆในเรื่องอะ
อืม
เออผมก็เลยรู้สึกว่า อยากอยากให้มาดูทุกซีนอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าทุกซีนเป็นซีนคุณภาพแน่นอนนะครับ
อ่าครับ
ไปดูได้ในโรงภาพยนตร์นะเข้าโรงหนึ่งหนึ่งนี้วันแรงงานนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับให้พวกเราฝากภาพยนตร์เรื่องนี้กับทุกๆคนดีกว่านะเริ่มจาก พี เอส ไหม
ครับผม ผมไม่ทำหนังมาสิบเจ็ดปีผมผมฝันเห็นภาพนี้อยู่บ่อยๆแต่ว่าวันนี้ได้เห็นจริงๆแล้วว่ามีคนมาดูหนังผมดีใจมาก อ่า คือหนังได้ทำเสร็จแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่เสร็จหรอกจริงๆแล้วอะหนังที่เสร็จแล้วมันต้องมีคนดู
อ่า
กระบวนการทั้งหมดตั้งแต่เขียนบทจนกระทั่งตัดต่อเสร็จเนี่ยมันต้องมีคนดูหนังที่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีคนดูแล้วถือว่าพวกคุณมาทำให้หนังเรื่องนี้สมบูรณ์แบบขอบคุณมากนะครับหวังว่าจะมีความสุขในการดูหนังเรื่องอนงค์ครับขอบคุณครับ
อ่าเสียงปรบมือให้พี่เอสด้วยนะครับพวกเรา น้องโบครับ ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้กับทุกคนที
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่องอนงค์ด้วยนะคะเรื่องนี้พวกเรา ค่อนข้างเต็มที่กับทุกๆตัวละครค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะเอ็นดูอนงค์เอ็นดูจีเอ็นดูทุกๆตัวละครในเรื่องนี้ด้วยแล้วก็เอ็นดูพี่เอสด้วยนะคะสิบเจ็ดปีแห่งความหลังของเขาก็ <laughs> ฝากด้วยเพราะว่าเรื่องนี้มันน่ารักมากจริงๆค่ะ
น่ารักมากน่ารัก
ใช่ใช่หมายถึง หนังเหรอคะ
พวกเรา
โอเค
ส่งอะไรมา
มุกเสื่อมไปหมดเลยขายเน่าเลย
ลองส่งไปทางแจ็คดิลองส่งไปทางแจ็คตลกมากโบ
หมายถึงเรื่องนี้น่ารักเหรอคะ
ก็แม่โบสวัสดี แม่โบ
แม่โบ
แม่โบเล่นแม่ไม่ได้เล่นเนาะ
อ่ะเอาใหม่อ่ะทำไทยหมายถึงว่าเรื่องนี้น่ารักเหรอคะ
คุยกันเมื่อกี้ เมื่อกี้ยังแม่โบอยู่เลยอะไรเนี่ย
พี่พี่แม่โบแม่น้องโบ
ไหนแม่โบแม่โบ
คุณแม่น้องโบคุณแม่น้องโบ
เอาใหม่นะความหวังสุดท้ายพี่ฝนหมายถึงเรื่องนี้น่ารักเหรอคะ
หมายถึงน้องโบน่ารักมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันถึงสมบูรณ์
นะไฟเขาใหญ่เลยก็พูดเลยนะเนี่ย
พี่จีบ้างค่ะพี่จีบ้าง
พี่จีฝากหนังหน่อยพี่
ครับก็หลายๆคนเนี่ยถามผมว่าเราจะได้อะไรจากหนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ พวกเราลงมติกันแล้วว่ามันเป็นหนังที่ถูกดีไซน์มาให้ทุกคนที่ได้ดูมีความสุขผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขที่ได้ดูเรื่องอนงค์ครับฝากด้วยนะครับ
อ่าเสียงปรบมือให้จีด้วยครับพวกเรา
ลืมหมอลืมหมอมองจีเพลินใช่ไหม
นี่ถามมองจีเพลินใช่ไหมทางนั้นตอบฉันก็ไม่ได้เถียงเธอนี่ มองอยู่จริงๆนะครับไทม์ไทย ฝากภาพยนตร์หน่อยครับ
ก็ฝากเรื่องนี้นะครับเพราะว่าได้ผู้กำกับระดับตำนานมาเลยนะฮะแล้วก็เป็นหนังที่มีครบรสนะครับเป็นหนังที่ทำให้คุณร้องไห้ในวันที่คุณมีความสุขได้นะฮะหมายถึงว่ามันซึ้งไงร้องไห้ เออคุณเห็นผีหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเห็นจีฮะ
แจ็คครับ
ครับผม
ฝากหนังหน่อยครับแจ็ค
ผมขอ คนที่อยู่ที่นี่นะครับหรือพี่สื่อมวลชนนะครับผมอยากเป็นกำลังใจให้พี่เอสคมกฤษนะครับผมแล้วก็ปรบมือให้เขาหน่อยได้ไหมครับผม เป็นผู้ชายที่ ตั้งใจกับภาพยนตร์เรื่องอนงค์นี้มากๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่อดทนแล้วก็ตั้งใจอยากให้หนังไทยเนี่ยไปต่อเรื่อยๆนะครับ ขอให้พี่สำเร็จทุกอย่างครับพี่เอสครับ
อ่า
เป็นงาน
ครับผม
ใกล้ ครับโฟอีแป๊บเดียวพี่โทษ โทษทีครับ
สุดสุดท้ายสุดท้ายพี่ฝนเชิญหน่อย
ค่ะสุดท้ายก็คือจริงๆ อยากให้ทุกคนนะคะ ออกมาสนุกเอ่อสนับสนุนหนังไทยเยอะๆเนาะแล้วก็พี่เอสก็อย่างที่ทุกทุกคนบอกไปว่าเขากลับมาในรอบ สิบเจ็ด ปี คือหนังเขาก็ทำคุณภาพมาหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟนฉัน สุริโยไทย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอันนี้ test อันนี้
ดูเข้าไปดูเฉย
ครับ
test ไม่ได้ทำเข้าไปดูเฉยๆไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่ารับรองว่าอนงค์นะคะ จะทำให้ทุกคนอะประทับใจแน่ๆตลกแน่ๆแล้วก็บอกต่อไปดูกันเยอะๆนะเธอให้ได้ร้อยล้านนะ
ใช่
อ่ะโอเคนะครับไปดูได้ในโรงภาพยนตร์นะครับวันที่หนึ่งวันแรงงานนี้นะครับเดี๋ยว